กะสวัสดีพี่ๆนาๆนะครับมื้อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับเนาะกะสิมารีวิวครืนนกอีหลุ่มนะครับครืนนกอีหลุ่มคร่าวๆของปี66ให้นะว่าผมปรับเอียงไปแน่นะครับคร่าวๆเลยนะครับสิ่งที่ผมปรับไปนะครับคือเอ็นนะครับ ของปีที่แล้วสิเป็นเอ็นตานกขาป่าของมาเลนะครับปีนี้ผมปรับมาเป็นเอ็นที่ดีกว่าเก่านะครับที่คุณภาพดีกว่าเก่าเป็นตาเหี่ยวหัวเหลืองหรือตาซีฮอกนะครับ ตาซีฮอกพี่ๆนาๆหลายคนอาจสิฮู้จักนะครับหรือว่าพี่ๆนาๆที่ เป็นเซียนคือเซียนเฮ็ดบ่วงอยู่แล้วบางค่ายก็ใส่นะครับ ถ้าบ่ติดว่าราคามันแพงนะครับบางค่ายเพิ่นก็ใส่ถ้าเพิ่นบ่ติดว่าราคามันแพงนะครับสำหรับผมเอามาเฮ็ดบ่วงแขนบ่วงไก่ บ่วงนกอีหลุ่มนะครับ บ่วงนกอีหลุ่มสิมีอยู่2แบบนะครับเนาะผีเสื้อผมสิใส่เป็นเบอร์80นะครับ เบิ่งขนาดพาจุดศูนย์กลางมันจะ 1.00 นะครับมิลนะครับ เบอร์80มันสิซ้ำเบอร์90นะครับเบอร์90ของตาเยียวไอ้ตานกขาป้านะมันสิเป็นเบอร์90นะครับมันจะเป็น 9.95 นะครับจำบ่ผิดนะ แต่ตัวนี้ 1.00 เลยนะครับสิใหญ่กว่ากันนิดนึง ข้อดีคือการสปริงโตครับสปริงโตดีแห้งนะครับผมเลยเลือกใส่เป็นตัวนี้แต่ราคาสิแพงกว่าเอ็นตานกขาป้านิดนึงแต่คุณภาพเกินร้อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดงานครืนขายเฮ้านะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ารายละเอียดมีอย่างนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงเนาะกะขอบคุณพี่ๆนาๆนะครับหลายๆคนนะครับที่ติดตามงานครืนมาบ่ว่าจะเป็นครืนนกกวักครืนนกกวักวันนี้ก็2ชุดครับ ก็ส่งครืนนกกวัก2ชุดครืนอีลุมน้ำนะครับ กะขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามกันเข้ามานะครับครืนนกกวักผมก็ใส่เป็นเบอร์90นะครับ ต้านี้นะครับ เบอร์90มันสิถ้ามันเปรียบเทียบนี่มันสิใหญ่กว่าเบอร์100นิดนึงเบอร์100 NN กิโลที่เขา มาหมวนขายกันนะครับมันสิใหญ่กว่านิดนึงและก็การสปริงตัวสิดีกว่า N กิโลที่เขามาหมวนขายหลายเท่าเลยครับ ขอดีนะครับ นะครับรายละเอียดคร่าวๆนะครับต่อไป N นะครับระบบมีล็อกนะครับ มีล็อกนะครับ ต่อไป N ไกลๆกันเลยนะครับ <laughs> ที่เห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ยก็ขอโทษหลายๆนะครับเนาะของมันบ่ค่อยอันไหน ห่วงนะครับเป็นห่วง ทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลือง ห่วงทองเหลืองพันหลักเป็นเกลียวหลักสแตนเลสนะครับ หลักนะครับปีนี้ หลักนะครับปีนี้ผมได้ปรับเป็น 7.5 นิ้วปีที่แล้วมันเป็น 7.2 นะครับแต่ถามว่าพอบอกกับพ่อนะครับมีพี่นานาบางคนไปเจอคันหน้าที่แบบดิ้นรวมมีลีนะครับเพิ่นกระซักว่าให้ปรับขึ้นอีกนิดนึงนะครับปีนี้ก็เลยจัดเต็มให้เลยปรับเป็น 7.5 ไปเลย วงกะซ้ำเก่าครับ ต่อไปเอ็นระบบมีล็อกนะครับมาเดี๋ยวที่มาอธิบายรายละเอียดเรื่อง เอ็นระบบมีล็อกนะครับเป็นหยังคือระบบมีล็อกค่ายผมคืออาจสิดีกว่าหลายๆค่ายนะครับที่มีล็อก บางค่ายมีล็อกจริงแต่ว่าระยะห่างของการต่อปลายเอ็นระยะห่างจากที่เราต่อปลายเอ็นมาหาห่วง มันยาวเกินไปครับยาว2 นิ้วถึงเจ้าสิต่อระบบมีล็อกไว้ ขานกมันบ่ได้ใหญ่ปานนั้นครับขานกมันบ่ได้ใหญ่ปานนั้นเดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งเดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งสิได้เข้าใจนะครับ นี่ระยะห่างนะครับบางเจ้าห่างแห้งห่างแห้งมาฮอดพี่ ขานกนะครับ ขานกนี่ทำไมมันห่างแห้งนี่มันสิห่าง เห็นบ่ครับสมมติตัวนี้เป็นขานกเนาะตัวนี้เป็นขานก ขานกสิใหญ่กว่านี้ใหญ่ซับปากกานะครับ อันนี้ผมเอาเหล็ก ถ้าแม่นเฮาต่อห่างแห้งนะครับ ระบบล็อกก็ซอยหยังบ่ได้นะครับการต่อปลายเอ็นมาหาห่วงนะครับของระบบล็อกต้องพอดีกับขานกถ้าแม่นพอดีปั๊บนี่ครับสมมติมันพอดี ล็อกมันก็สิเข้าพอดีกับขามันสิบ่สามารถคายออกได้แต่ถ้าแม่นเฮาต่อยาวแห้งปั๊บกรณีเฮาต่อยาวแห้ง มันเหลือบ่ครับสมมติมันยาวแห้งมันเหลือมันสามารถคายมัน นกอีหลุมมันถือมันสิสะบัดขาเลยครับ มันสามารถคายออกได้เพราะว่าการต่อของเจ้ามันยาวแห้งนะครับ อันนี้อธิบายให้สำหรับมือใหม่เนาะถ้าแม่นผู้ใดเป็นเซียนคลื่นหรือช่างคลื่นอยู่แล้วเขามาเบิ่งกะผมกะอธิบายตามที่ผมเข้าใจเนาะครับเนาะระยะในพี่ๆน้าๆมือใหม่หรือว่ากำลังศึกษานะหรือว่าหาเทสเองนะมองนี้สำคัญแห้งนะครับเนาะระยะห่างต่อมีล็อกหรือบ่มีล็อกกะสร้างนะครับ ขอแค่ระยะห่างให้ได้ถ้าแม่นเฮาต่อบ่มีล็อกระยะห่างได้ โอกาสที่มันสิคายมันก็มีน้อยลงน้อยน้อยน้อยลงอีกนะครับ สมมุติโอกาสคายมัน 10% มันก็สิลดลงมาเหลือน้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีล็อกเพิ่มขึ้นมาปั๊บโอกาสอาจสิเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ ปีที่แล้วผมก็ บ่หลุดจากโตนะครับ มีเพียนาไปต่อกับบ่หลุดนะครับปีที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ คลื่นศรีสะเกษกะบ่มีหยังหลายกะมารีวิวคลื่นนกอีหลุ่มคร่าวๆนะครับ สำหรับการตัดสินใจนะครับมีทั้งบ่วงเดียวและผีเสื้อนะครับผีเสื้อก็จะเป็น15ลักนะครับ15ลักนะครับวงสิใหญ่กว่าบ่วงเดียวนิดนึงนะครับเอ็นสิเป็นเอ็นเบอร์ใหญ่กว่าตัวนี้เป็นเอ็นเบอร์70นะครับเนาะคืออีหลุ่มผมเอ็นเบอร์70ตานี่แหละตาเดียวของเหลืองนะครับ มันสิซ้ำประมาณซ้ำเบอร์80นะครับ แล้วก็เบอร์80ผมที่เป็นผีเสื้อนะครับสำหรับ นกอีลุ่มแล้วก็ไก่นะครับ ถ้ามันเป็นเบอร์90กันนี่เป็นสายตีล้วนของไก่ป่าไปเลยนะครับก็ มีพี่ๆน้าๆนะครับคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ คลื่นอีลุ่มระบบล็อกนะครับต่อไปเอ็นด้วยสาย PE สาย PE จะเป็น X8 นะครับเนาะถักระบบก็ไม่ตีเกี่ยว2เซต พันละเป็นเกลียวหลักสแตนเลสนะครับเพิ่มความยาวหลักให้เป็น 7.5 นิ้วเลยนะครับปีนี้อัปเกรดให้เต็มๆจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ ร่างเก็บงามเพื่อเอาครับตั้งขายว่าต้อง นะครับบ่ต้องว่าซื้อไปแล้วสิได้นั่งเก็บกากาเกอเขาเงื่อนจังสันจังสี่นะครับทางขายจัดหนักจัดเต็มให้งามๆนะครับร่างเก็บงามร่างเก็บมีขายเนาะละ50 บาทถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลื่นแขนกับนี่คลื่นแขน2ชุดนะครับ เพิ่นสั่งไปชุดพร้อมต่อไว้นะครับกะ อันนี้เป็นนะครับตัวนี้เป็นงานคลื่นแขนนะครับกะแพ็คแล้วนะครับรอแพ็คใส่ซองให้เพิ่นนะครับนี่ นะครับรอแพ็คใส่ซองให้เพิ่นนะครับ คลิปนี้นะครับบ่มีหยังหลายนะครับแต่มารีวิวคร่าวๆงานคลื่นอีลุ่มคร่าวๆย้ำว่าคร่าวๆนะครับถ้าแม่นถึงหน้าต่อแล้วเดี๋ยวจะหาคลิปหาหยังลงให้เบิ่งนะครับว่าคลื่นขายเฮาติดดีบ่นะครับแล้วก็เมมเสียงลำโพงก็มีขายนะครับเนาะเมมเสียงลำโพงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับเนาะซื้อเฉพาะเสียงก็ได้เฉพาะทั้งเมมเสียงและลำโพงก็ได้แบบบลูทูธหรืออยากได้แค่คลื่นนะครับเดี๋ยวนกอีลุ่มย่างนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เทื่อนึงนะครับกำลังขึ้นส่งอยู่นะครับจะเป็นส่งห้องนะครับส่งนกยื่นห้อง แต่ว่าปีกสิบ่ค่อยกางนะครับสิบ่ค่อยเฮ็ดแบบกางปีกนะครับปีนี้คิดว่านะสิเฮ็ดเป็นทรงยื่นห้องนะครับนกมันจังบ่ค่อยยากนะครับงานเนื้อนะครับงานเนื้อสอบถามมาหลังไมค์ได้นะครับถ้าถึงหน้าต่ออาจสิมีแบ่งอยู่นะครับเพราะว่าผมสิเน้นไปทางนกย่างซะส่วนใหญ่นะครับ คลิปนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษกับบ่มีหยังหลายครับก็มารีวิวคลื่นนกอีลุ่มไว้ให้พี่ๆน้าๆได้ซ้ำนี้ล่ะครับ มีคลิปหยังใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึงนะครับ บ่ว่าสิเป็นคลื่นแขวน คลื่นนกอีลุ่มคลื่นไก่คลื่นนกเขานะครับคลื่นนกเขาก็เฮ็ดทุกซุมื้อครับแต่ว่าบ่ค่อยได้รีวิวให้คลิปหลังนะครับคิดว่านะครับก็เฮ็ดให้เรื่อยๆนะครับคลิปนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษก็ลาพี่ๆน้าๆไปส่ำนี้ล่ะครับฝากกดติดตามช่องไว้นำแน่นะครับกดกระดิ่งไว้เลยแต่ไม่มีคลิปยังไม่มามาสิได้เตือนนะครับว่ามีคลิปมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปพี่นาๆไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ